จะเกิดอะไรขึ้นถ้าลูกในท้องเติบโตช้าจนผิดปกติ แล้วแม่ๆจะรู้สัญญาณไหม รีบไปดูคลิปนี้เลยค่ะ ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้คลอดง่ายคลอดไว ไม่เจ็บไม่จนค่ะ ตลอดเวลา เก้า เดือนที่อุ้มท้อง ทำให้คุณแม่ได้เห็นสัญญาณต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกาย และบางสัญญาณนั้นกำลังบอกเราว่า ลูกเติบโตช้ากว่าปกติ ซึ่งทำให้ทารกในท้องมีความเสี่ยงในระดับกลาง ไปจนถึงขั้นรุนแรงหรือเสียชีวิตได้ค่ะ สาเหตุที่ลูกเติบโตช้าเกิดจากอะไร มาดูเลยค่ะ หนึ่ง ความผิดปกติของคุณแม่ สำหรับคุณแม่ที่มีความผิดปกติของร่างกาย เช่น น้ำหนักน้อยขณะตั้งท้อง เป็นโรคประจำตัวต่างๆ เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง มีผลให้การส่งออกออกซิเจนไปยังลูกในท้องได้น้อย การเจริญเติบโตในท้องจึงช้าลงนั่นเองค่ะ นอกจากนี้คุณแม่ที่ดื่มเหล้าและสูบบุหรี่ขณะท้อง ยิ่งทำให้ลูกโตช้าลงได้ทำให้เกิดความผิดปกติของสมองและร่างกาย ลูกเสี่ยงเกิดมาเป็นพิการด้วยค่ะ สอง ความผิดปกติของทารก ในช่วงที่ไข่ผสมอสุจิ ก็อาจทำให้ในบางคนเกิดความผิดปกติของโครโมโซมค่ะ ที่ทำให้เติบโตได้อย่างไม่เต็มที่ เช่น กลุ่มทารกดาวน์ซินโดรม และรวมไปถึงทารกฝาแฝดที่เกิดในไข่ใบเดียวกัน หลอดเลือดมีการถ่ายเลือดผิดปกติ ก็ทำให้แฝดทั้งสองคนเติบโตช้า และมีความผิดปกติได้ค่ะ สาม ความผิดปกติของรก มดลูก และสายสะดือ เพราะทั้งสามอย่างได้แก่ รก มดลูก และสายสะดือ เป็นส่วนสำคัญในการลำเลียงอาหารและออกซิเจนมายังลูก หากมีความผิดปกติ เช่น รกเสื่อมก่อนกำหนด รกเกาะต่ำ สายสะดือพันคอทารก ทำให้ลูกได้รับอาหารและออกซิเจนไม่พอค่ะ ลูกจึงเกิดมาเติบโตช้าลง และอาจมีความเสี่ยงไปจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ ดังนั้นเราสามารถรู้ได้ยังไงว่าลูกโตช้า มาดูกันเลยค่ะ สัญญาณที่บอกว่าทารกโตช้า สัญญาณที่ทำให้รู้ว่าลูกเติบโตช้าดูออกได้ยากมากค่ะ นอกจากผ่านไปราวเป็นเดือนๆ แล้วทารกไม่เติบโตเลย หรือหน้าท้องไม่ขยายเพิ่ม แต่สำหรับคุณแม่ที่มีประวัติตามต่อไปนี้ ก็มีความเสี่ยงที่ลูกเติบโตช้าค่ะ หนึ่ง คุณแม่ที่มีโรคประจำตัว สอง ลูกในท้องดิ้นในอัตราน้อยลง ต่ำกว่า สิบ ครั้งต่อ สิบสอง ชั่วโมง สาม น้ำหนักตอนตั้งครรภ์ลดลง น้อยกว่าเดือนละ หนึ่ง กิโลกรัม สี่ ยอดมดลูกไม่โตตามเกณฑ์ และ ห้า คุณแม่ที่สูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ ถ้าสงสัยว่าทารกโตช้าในครรภ์หรือมีความผิดปกติใดๆ ให้รีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจรักษาและหาแนวทางแก้ไขให้ทันค่ะ เพียงเท่านี้ลูกในครรภ์ก็จะมีโอกาสคลอดอย่างปลอดภัย แม่ๆก็สบายใจหายห่วงขึ้นแล้วค่ะ ใส่ใจสุขภาพตัวเองเพื่อสุขภาพลูกในท้อง
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย